สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับสู่การเจาะลึกข้อมูลกันอีกครั้งนะคะ วันนี้เรามีข้อมูลชุดใหญ่เลยเกี่ยวกับบทบาทของสหราชอาณาจักรในสงครามโลกครั้งที่ สอง ค่ะ
ครับ สวัสดีครับ
ซึ่งเป็นช่วงเวลาที่แบบพลิกโฉมหน้าประวัติศาสตร์โลกจริง ๆ นะคะ เราจะมาดูกันตั้งแต่เอ่อจุดเริ่มต้น การยืนหยัด ไปจนถึงบทบาทสำคัญมาก ๆ ในการปลดปล่อยยุโรป
ครับผม
เป้าหมายก็คืออยากจะสกัดเอาแก่นสำคัญสำคัญว่าอังกฤษเนี่ยผ่านช่วงนั้นมาได้ยังไง แล้วก็ส่งผลกับสงครามครั้งนี้มากน้อยแค่ไหนค่ะ
เป็นเรื่องที่น่าสนใจมากครับ คือการมองบทบาทของ ยู เค ในสงครามโลกครั้งที่สองเนี่ย มันไม่ใช่แค่ดูเหตุการณ์เดียวนะครับ แต่มันต้องทำความเข้าใจภาพรวมที่เอ่อซับซ้อนมากๆ
ค่ะ
ว่าประเทศเกาะแห่งนี้เนี่ยเขายืนหยัดและก็มีอิทธิพลต่อผลสุดท้ายได้ยังไง ข้อมูลที่เรามีก็น่าจะช่วยให้เห็นภาพชัดขึ้นครับ
โอเคค่ะ งั้นเรามาเริ่มแกะเรื่องนี้กันเลย ข้อมูลระบุชัดเจนเลยนะคะว่าสหราชอาณาจักรเนี่ยร่วมกับฝรั่งเศสประกาศสงครามกับเยอรมนีวันที่ สาม กันยา สามสิบเก้า
ใช่ครับ หลังเยอรมันบุกโปแลนด์
ค่ะ นี่คือแบบแสดงจุดยืนแต่เนิ่นๆเลยว่าไม่ยอมรับการรุกรานแบบนี้
ประเด็นเริ่มต้นตรงนี้น่าสนใจนะครับ คือการประกาศสงครามเนี่ยมันไม่ใช่แค่เรื่องการทูต แต่มันคือการเดิมพันครั้งใหญ่เลย
อืม
ช่วงแรก ๆ หลายคนอาจจะยังคิดว่าเอ๊ะจะเป็นแค่สงครามลวงหรือเปล่า แบบเผชิญหน้ากันไม่รุนแรงมาก
ค่ะ ค่ะ Phoney War ที่เขาเรียกกัน
ใช่ครับ แต่การตัดสินใจครั้งนี้ก็คือผูกมัดอังกฤษเข้ากับชะตากรรมของยุโรปไปเต็มๆแล้ว
แต่แล้วสถานการณ์มันก็พลิกผันเร็วมาก น่าตกใจเหมือนกันนะคะ คือฝรั่งเศสซึ่งเป็นมหาอำนาจหลักเลยล่มสลายในปี หนึ่งพันเก้าร้อยสี่สิบ
ครับ จุดนี้แหละครับที่สำคัญ
ข้อมูลบอกว่านี่คือจุดเปลี่ยนเลยที่ทำให้อังกฤษตกอยู่ในสถานการณ์ที่เรียกว่า ยืนอยู่ตามลำพัง standing alone แบบจริง ๆ จังๆ
ใช่ครับ
โห นึกภาพตามแล้วกดดันมากนะคะ เกือบทั้งยุโรปเลยนะ ตอนนั้นอยู่ใต้อิทธิพลนาซี
ใช่ครับคำว่ายืนอยู่ตามลำพังนี่มันมีความหมายลึกซึ้งกว่าแค่เรื่องทหารนะ คือมันเป็นสภาวะโดดเดี่ยวทั้งทางยุทธศาสตร์ ทั้งทางจิตวิทยาที่ไม่เคยเจอมาก่อน
อือหือ
เกาะอังกฤษกลายเป็นเหมือนปราการด่านสุดท้ายของยุโรปเสรีเลย ที่ต้องเผชิญหน้ากับกองทัพเยอรมัน ที่ตอนนั้นดูเหมือนจะโอ้โหไร้เทียมทาน แรงกดดันมหาศาลตกอยู่กับประชาชน กับรัฐบาล
แล้วในช่วงที่มันดูมืดมนที่สุดนี้เอง ข้อมูลที่เรามีเนี่ยเขาเน้นย้ำบทบาทของนายกวินสตันเชอร์ชิลมาก ๆ เลยนะคะ
ครับผม
ว่าเขามีส่วนสำคัญมากในการปลุกขวัญกำลังใจคนทั้งชาติ
ไม่ใช่แค่ปลุกขวัญธรรมดาครับ แต่มันคือการสร้างพลังใจให้ยืนหยัดในภาวะที่มันสิ้นหวังมากๆ
ค่ะ
วาทกรรมของเชอร์ชิลช่วงนั้นทรงพลังจริง ๆ ครับ ไม่ว่าจะเป็นสุนทรพจน์อ่า We shall fight on the beaches
ค่ะ คุ้นหูมาก
หรือ Their finest hour พวกนี้มันไม่ใช่แค่คำพูดสวยๆนะครับ แต่มันคือการตอกย้ำความมุ่งมั่นว่าจะไม่ยอมแพ้ ไม่ว่าจะต้องแลกด้วยอะไรก็ตาม
อืม
สิ่งที่สำคัญมากในการหล่อหลอมเจตจำนงร่วมของชาติให้สู้ต่อครับ
การยืนหยัดทางใจนี่สำคัญจริง ๆ นะคะ เพราะมันนำไปสู่การเผชิญหน้าครั้งสำคัญเลยที่พิสูจน์ว่าคำพูดเหล่านั้นไม่ใช่แค่ลมปาก ก็คือยุทธการที่บริเตน Battle of Britain
ถูกต้องครับ
ในช่วงฤดูร้อน ฤดูใบไม้ร่วงปี หนึ่งพันเก้าร้อยสี่สิบ
ใช่ครับ ยุทธการที่บริเตนคือบททดสอบสำคัญที่สุดครั้งแรกเลย ของการยืนอยู่ตามลำพัง
ค่ะ
กองทัพอากาศเยอรมันลูฟวอฟเฟเนี่ย ตอนนั้นกำลังได้ใจจากชัยชนะทั่วยุโรปเลย ก็ตั้งเป้าจะทำลายกองทัพอากาศอังกฤษ หรือ อาร์ เอ เอฟ ให้สิ้นซาก
เพื่อครองน่านฟ้า
ใช่ครับ เพื่อครองน่านฟ้าแล้วก็จะเปิดทางให้บุกเกาะอังกฤษภาคพื้นดิน ในปฏิบัติการที่ชื่อว่าสิงโตทะเล Operation Sea Lion
แต่ข้อมูลที่เรามีชี้ให้เห็นว่า อาร์ เอ เอฟ เนี่ยทำสำเร็จนะคะ ในการป้องกันการโจมตีครั้งใหญ่นี้ได้ ซึ่งมันน่าทึ่งมากถ้าดูความเสียเปรียบช่วงแรก
ใช่ครับ น่าทึ่งมาก
ๆ ชัยชนะครั้งนี้มีความสำคัญอย่างยิ่งยวดเลย เพราะมันหยุดยั้งแผนการบุกเกาะอังกฤษของฮิตเลอร์ได้สำเร็จ
ถ้าเราเชื่อมโยงเรื่องนี้กับภาพรวมใหญ่ขึ้น ชัยชนะของ อาร์ เอ เอฟ ไม่ใช่แค่ป้องกันบ้านตัวเองนะ แต่มันคือจุดเปลี่ยนทางยุทธศาสตร์ครั้งสำคัญเลย
อ๋อ ค่ะ
ข้อมูลที่เราศึกษากันมา ชี้ว่านี่เป็นความพ่ายแพ้ครั้งแรกของกองทัพเยอรมันที่กำลังฮึกเหิมมากๆ มันทำลายตำนานไร้พ่ายของลุฟวอฟเฟอร์ไปเลย
โห
แล้วก็พิสูจน์ว่าเยอรมนีไม่ได้แข็งแกร่งจนเอาชนะไม่ได้
แล้วชัยชนะครั้งนี้มันเกิดขึ้นได้ยังไงคะ ข้อมูลมีรายละเอียดตรงนี้ไหมคะ
มีประเด็นน่าสนใจครับ คือแม้ อาร์ เอ เอฟ จะมีนักบินที่เก่งมากๆ กล้าหาญมากๆ ที่เชอร์ชิลเรียกว่า the few อะนะครับ
ค่ะ เพียงหยิบมือ
ใช่ครับ แต่ปัจจัยสำคัญอื่น ๆ ที่ข้อมูลระบุเนี่ย คือระบบป้องกันภัยทางอากาศที่มันบูรณาการดีมาก เรียกว่า Dowding System
อืม ระบบดาวดิง
ครับ ซึ่งใช้เทคโนโลยีใหม่อย่างเรดาร์ช่วยตรวจจับเครื่องบินข้าศึกแต่เนิ่นๆ แล้วก็ประสานงานกับกองบินขับไล่ได้อย่างมีประสิทธิภาพมาก
อ๋อ เรดาร์นี่เอง
ใช่ครับ แล้วก็นอกจากนั้น อุตสาหกรรมการผลิตเครื่องบินของอังกฤษอย่าง Spitfire Hurricane ก็สามารถผลิตซ่อมแซมเครื่องบินได้ทันท่วงที แม้จะโดนทิ้งระเบิดหนักก็ตาม
โห ทั้งที่โดนบอมอยู่
ใช่ครับ ทั้งหมดนี้รวมกันแหละครับทำให้ อาร์ เอ เอฟ สามารถต้านทานแล้วก็สร้างความสูญเสียหนักให้ลุฟวอฟเฟอร์จนต้องล่าถอยไป
น่าสนใจมากค่ะ เท่ากับว่าชัยชนะกลางอากาศครั้งนี้ ไม่ใช่แค่เรื่องความกล้าหาญ แต่ยังเป็นเรื่องของเทคโนโลยี การจัดการแล้วก็อุตสาหกรรมด้วย
ถูกต้องเลยครับ
แล้วผลกระทบต่อแผนการใหญ่ของฮิตเลอร์ล่ะคะ
ผลกระทบมหาศาลครับ การที่ครองน่านฟ้าอังกฤษไม่ได้เนี่ยทำให้ปฏิบัติการสิงโตทะเลต้องถูกเลื่อนออกไป แบบไม่มีกำหนดเลย และสุดท้ายก็ยกเลิกไป
อ๋อ อ
ข้อมูลบางส่วนชี้ว่าความล้มเหลวครั้งนี้อาจจะเป็นปัจจัยหนึ่งเลย ที่ทำให้ฮิตเลอร์หันเหความสนใจไปทางตะวันออกแทน
ไปบุกโซเวียต
ใช่ครับ บุกสหภาพโซเวียตในปีถัดมา ซึ่งกลายเป็นสมรภูมิที่แบบ กลืนกินทรัพยากรเยอรมนีมหาศาลเลย
เข้าใจเลยค่ะ
ดังนั้นชัยชนะในยุทธการที่บริเตนเนี่ยไม่ใช่แค่ปกป้องเกาะอังกฤษ แต่ส่งผลกระทบต่อทิศทางของสงครามทั้งหมดในยุโรปเลยทีเดียวครับ
เข้าใจแล้วค่ะ นอกเหนือจากศึกบนฟ้าแล้ว ในทะเลก็เป็นอีกสมรภูมิที่สำคัญไม่แพ้กันเลย ข้อมูลที่เราได้รับมาพูดถึงสงครามใต้มหาสมุทรแอตแลนติก Battle of the Atlantic
ครับผม
ว่าเป็นสมรภูมิที่ยาวนานแล้วก็ชี้เป็นชี้ตายมาก
ใช่ครับ สงครามในแอตแลนติกนี่เป็นการต่อสู้ที่อาจจะเงียบกว่านะ แต่เดิมพันสูงมากสำหรับอังกฤษ
ๆ ค่ะ
กองทัพเรืออังกฤษ Royal Navy แล้วก็กองเรือพาณิชย์เนี่ยต้องเผชิญหน้ากับฝูงเรือดำน้ำยูโบ๊ทของเยอรมนี ที่พยายามจะตัดเส้นเลือดใหญ่ที่หล่อเลี้ยงเกาะอังกฤษ
เส้นเลือดใหญ่ที่ว่านี่คือเส้นทางขนส่งเสบียง อาวุธ น้ำมันกำลังพลจากอเมริกาใช่ไหมคะ ที่ตอนแรกยังไม่เข้าร่วมสงครามตรงๆ แต่ช่วยผ่านเลนลีส
ใช่ครับ แล้วก็จากประเทศในเครือจักรภพด้วย
อ๋อค่ะ แล้วถ้าเส้นทางนี้ถูกตัดขาดผลจะเป็นยังไงคะ
หายนะเลยครับ ถ้ายูโบทำสำเร็จนะสหราชอาณาจักรอาจจะขาดแคลนทรัพยากรสำคัญ จนไม่สามารถทำสงครามต่อไปได้เลย
โห
อาจจะถึงขั้นต้องยอมจำนนเลย นี่คือเหตุผลที่การต่อสู้ในแอตแลนติกมันกินเวลายาวนานเกือบตลอดสงครามเลย แล้วก็มีการพัฒนาเทคโนโลยี ยุทธวิธีกันตลอดทั้งสองฝ่าย
ข้อมูลมีรายละเอียดเกี่ยวกับยุทธวิธีการต่อสู้ในส่วนนี้ไหมคะ ว่าเขาทำยังไงกัน
มีครับ คือฝ่ายสัมพันธมิตรเนี่ยเขาใช้ระบบขบวนเรือคุ้มกัน หรือ Convoy System
อ๋อ ไปกันเป็นกลุ่ม
ใช่ครับ ให้เรือรบหลายลำคุ้มกันเรือสินค้าไปเป็นกลุ่มใหญ่เลย เพื่อป้องกัน U-boat โจมตี
ๆ ค่ะ
นอกจากนี้ก็มีการพัฒนาเทคโนโลยีตรวจจับเรือดำน้ำ เช่นโซนาที่เรียกว่า เอ เอส ดี ไอ ซี แล้วก็เรดาร์ที่ติดตั้งบนเครื่องบินลาดตระเวน
อืม
แต่จุดเปลี่ยนสำคัญอย่างหนึ่งที่ข้อมูลมักจะพูดถึงเลยคือการถอดรหัสลับ Enigma ของเยอรมันได้สำเร็จที่ Bletchley Park
อ๋อ เรื่องนี้ดังมาก
ใช่ครับดังมาก อันนี้ช่วยให้ฝ่ายสัมพันธมิตร รู้ตำแหน่งรู้แผนการของฝูงยูโบ๊ทล่วงหน้าเลยทำให้วางแผนดักโจมตีหรือหลีกเลี่ยงได้
เหมือนเล่นซ่อนหาเลยนะคะ แต่เดิมพันสูงมาก
ใช่ครับ เป็นเหมือนเกมแมวจับหนูที่มีเทคโนโลยีกับข่าวกรองเป็นอาวุธสำคัญเลย
ฟังดูการต่อสู้ที่ซับซ้อนแล้วก็ยาวนานจริง ๆ นะคะ ในขณะเดียวกันบนภาคพื้นดินก็มีการรบที่ดุเดือดไม่แพ้กันในแอฟริกาเหนือ
ถูกต้องครับ
ข้อมูลระบุว่ากองทัพอังกฤษกับเครือจักรภพมีบทบาทสำคัญที่นั่น
ใช่เลยครับ สมรภูมิแอฟริกาเหนือโดยเฉพาะในอียิปต์ลิเบียเนี่ยเป็นการปะทะกันระหว่างกองทัพอังกฤษ เครือจักรภพ กับกองทัพอิตาลี แล้วก็กองทัพแอฟริกาของเยอรมนี Afrika Korps ที่มีรอมเมลนำทัพ
จิ้งจอกทะเลทราย
ใช่ครับ การรบที่นี่มีความสำคัญมากกว่าแค่การแย่งชิงดินแดนทะเลทรายเนี่ยครับ
มีความสำคัญยังไงบ้างคะ นอกจากเรื่องควบคุมคลองสุเอซหรือเส้นทางเดินเรือในเมดิเตอร์เรเนียน
ประเด็นสำคัญที่ข้อมูลชี้ให้เห็นนะครับ หนึ่ง. คือการควบคุมแอฟริกาเหนือเนี่ยมันป้องกันไม่ให้ฝ่ายอักษะเข้าถึงแหล่งน้ำมันสำคัญในตะวันออกกลางได้
อ๋อ ค่ะ
สอง. คือเป็นการดึงกำลังดึงทรัพยากรของฝ่ายอักษะมาผูกติดไว้ที่นี่ ซึ่งช่วยลดแรงกดดันในแนวรบอื่น โดยเฉพาะแนวรบด้านตะวันออกที่โซเวียตกำลังรับศึกหนักเลย
อืม ช่วยโซเวียตทางอ้อม
ใช่ครับ สาม คือสมรภูมินี้เป็นเหมือนโรงเรียนฝึกรบที่สำคัญเลยนะสำหรับกองทัพอังกฤษ และต่อมาก็กองทัพอเมริกันด้วย ให้ได้เรียนรู้ปรับปรุงยุทธวิธีทำสงครามทะเลทราย การประสานงานเหล่าทัพ
ค่ะ
และ สี่ คือชัยชนะครั้งสำคัญที่เอลอาลาเมน
เอลอาลาเมน
ปี หนึ่งพันเก้าร้อยสี่สิบสอง
จุดเปลี่ยนเลย
ใช่ครับ ถือเป็นจุดเปลี่ยนสำคัญที่สร้างขวัญกำลังใจมหาศาลให้สัมพันธมิตร แล้วก็เป็นการเปิดทางสู่ขั้นตอนต่อไป
ขั้นตอนต่อไปที่ว่าคืออะไรคะ มันเชื่อมโยงกับการปลดปล่อยยุโรปยังไงเอ่ย
ชัยชนะในแอฟริกาเหนือ มันปูทางโดยตรงเลยครับ ไปสู่ปฏิบัติการ Husky Operation Husky
ยกพลขึ้นบกที่ซิซิลี
ใช่ครับ ยกพลขึ้นบกที่เกาะซิซิลีปี หนึ่งพันเก้าร้อยสี่สิบสาม แล้วก็ตามด้วยการบุกคาบสมุทรอิตาลี นี่คือการเปิดแนวรบที่ สอง ในยุโรปอย่างแท้จริงแล้วนะ แม้จะยังไม่ใช่แนวรบหลักก็ตาม
อ๋อ เป็นการโจมตีที่เชอร์ชิลเรียกว่าจุดอ่อน soft underbelly ของยุโรป
ถูกต้องครับ การบุกอิตาลีเนี่ยทำให้เยอรมนีต้องแบ่งกำลังพล ทรัพยากรจำนวนมากมาป้องกันแนวรบด้านใต้ ซึ่งมันก็ส่งผลดีต่อทั้งแนวรบตะวันตกที่กำลังจะเปิด แล้วก็แนวรบตะวันออกด้วย
เข้าใจแล้วค่ะ ทั้งการยืนหยัดตั้งแต่ต้น ชนะศึกทางอากาศ รักษาเส้นทางในทะเลแอตแลนติก แล้วก็การรบที่แอฟริกาเหนือ ทั้งหมดนี้มันนำไปสู่บทบาทสุดท้ายที่สำคัญที่สุดของสหราชอาณาจักรในสงคราม ที่ข้อมูลเรียกว่าฐานทัพหลักใช่ไหมคะ
ใช่ครับ บทบาทนี้สำคัญอย่างยิ่งเลย การที่สหราชอาณาจักรสามารถยืนหยัดอยู่รอดมาได้ตั้งแต่ปี หนึ่งพันเก้าร้อยสี่สิบ ชนะยุทธการที่บริเตน รักษาเส้นทางส่งกำลังบำรุงในแอตแลนติกได้สำเร็จเนี่ยทำให้เกาะอังกฤษกลายเป็นเหมือน เขาเรียกว่าเรือบรรทุกเครื่องบินที่ไม่จม
Unsinkable Aircraft Carrier
ใช่ครับ แล้วก็เป็นฐานทัพที่ใหญ่ที่สุดสำคัญที่สุดสำหรับการเตรียมการปลดปล่อยยุโรปตะวันตกเลย
ขยายความคำว่าฐานทัพหลักหน่อยค่ะ มันเกี่ยวกับการเตรียมดีเดย์ยังไงคะ
หมายความว่าสหราชอาณาจักรกลายเป็นศูนย์รวมของกองกำลังสัมพันธมิตรตะวันตกทั้งหมดเลย ทั้งอังกฤษ อเมริกัน แคนาดา โปแลนด์ ฝรั่งเศสเสรี ชาติอื่น ๆ อีกเยอะมาก
โอ้โห
ข้อมูลที่เรามีนี่บรรยายภาพเกาะอังกฤษช่วงก่อนดีเดย์ว่า เต็มไปด้วยทหารเป็นล้านล้านๆนายเลยนะ ยุทโธปกรณ์มหึมา สนามบินนี่สร้างเพิ่มเยอะมาก ท่าเรือต่างๆ ก็ถูกใช้เตรียมกองเรือยกพลขึ้นบกที่ใหญ่ที่สุดในประวัติศาสตร์
สุดยอดเลย
มีการฝึกซ้อมรบเข้มข้นมาก และที่สำคัญคือมีการวางแผนปฏิบัติการที่ซับซ้อน รวมถึงแผนลวงต่างๆ ด้วย
อ๋อ อย่างปฏิบัติการ Fortitude ที่หลอกว่าจะบุกที่อื่น
ใช่ครับ หลอกให้เยอรมันเชื่อว่าจะบุกที่อื่นไม่ใช่นอร์มังดี
ฟังดูเป็นการระดมสรรพกำลังครั้งใหญ่ที่สุดครั้งหนึ่งในประวัติศาสตร์เลยนะคะ
อย่างต้องมั่นสงสัยเลยครับ ลองนึกภาพการจัดการโลจิสติกส์ การขนส่ง การฝึก การวางแผนดูสิครับ ทั้งหมดนี้เกิดขึ้นบนเกาะอังกฤษ ภายใต้การคุกคามจากการทิ้งระเบิดของเยอรมันเป็นระยะระยะนะ
จริงด้วยค่ะ
หากไม่มีฐานทัพที่มั่นคงปลอดภัยในสหราชอาณาจักรเนี่ย การเปิดฉากปฏิบัติการ Overlord หรือ D-Day วันที่ หก มิถุนายน สี่สิบสี่ เนี่ย คงเป็นไปไม่ได้เลย หรือยากกว่านี้มาก
และดีเดย์นี่เองที่เป็นจุดเริ่มต้นของการปลดปล่อยฝรั่งเศส แล้วก็การบีบคั้นเยอรมนีจากแนวรบด้านตะวันตก
ๆ ครับ ควบคู่ไปกับการรุกคืบของโซเวียตจากด้านตะวันออก
ค่ะ
ถูกต้องครับ การเปิดแนวรบที่ สอง ในฝรั่งเศสทำให้เยอรมนีต้องสู้ในสงคราม สอง แนวรบใหญ่ ๆ พร้อมกันเลย ไม่นับอิตาลีอีกนะ
รับไม่ไหวแน่ ๆ
ใช่ครับ เกินกว่ากำลังที่เยอรมนีจะรับไหวในระยะยาว มันคือจุดเริ่มต้นของการสิ้นสุดสงครามในยุโรปเลย และบทบาทของสหราชอาณาจักรในฐานะฐานปล่อยตัวสำหรับการบุกครั้งนี้ จึงมีความสำคัญอย่างยิ่งยวดครับ
พอฟังทั้งหมดนี้แล้วทำให้เห็นภาพชัดเจนเลยนะคะว่า บทบาทของสหราชอาณาจักรในสงครามโลกครั้งที่สองนี่มันซับซ้อนแล้วก็สำคัญในหลายระดับจริงๆ ตั้งแต่การตัดสินใจเข้าสู่สงครามตั้งแต่แรกเลย
การยืนหยัดอย่างโดดเดี่ยว ในช่วงเวลาที่คับขันที่สุด ซึ่งไม่ใช่แค่เรื่องการทหารนะ แต่เป็นพลังใจของคนทั้งชาติที่ถูกปลุกขึ้นมา
ค่ะ แล้วก็ชัยชนะที่ดูเหมือนเป็นไปไม่ได้เลย ในยุทธการที่บริเตนที่ไม่เพียงปกป้องเกาะอังกฤษ แต่ยังเปลี่ยนกระแสสงครามทำลายภาพลักษณ์ความไร้เทียมทานของศัตรูด้วย
ใช่ครับ การต่อสู้ที่ยาวนานยากลำบาก เพื่อรักษาเส้นเลือดใหญ่ในแอตแลนติก ซึ่งเป็นการแข่งกันทางเทคโนโลยี ข่าวกรองที่เข้มข้นมาก
ควบคู่ไปกับการขับไล่ฝ่ายอักษะในสมรภูมิสำคัญอย่างแอฟริกาเหนือ ที่เป็นการเปิดทางสู่การโจมตีจุดอ่อนของยุโรป
ครับ และสุดท้ายคือการทำหน้าที่เป็นฐานทัพหลักที่แบบไม่มีอะไรมาทดแทนได้สำหรับการระดมพลครั้งประวัติศาสตร์ เพื่อเปิดแนวรบที่ สอง ในวันดีเดย์
นำไปสู่การปลดปล่อยยุโรปและชัยชนะของฝ่ายสัมพันธมิตรในที่สุดนะคะ
ครับ พอเราพิจารณาองค์ประกอบทั้งหมดนี้แล้ว มันก็ชวนให้เกิดคำถามที่น่าขบคิดตามมานะครับ ว่าถ้าหากเอ่อฟันเฟืองชิ้นใดชิ้นหนึ่งในประวัติศาสตร์ช่วงนี้ มันเกิดผิดพลาดไปล่ะ ผลลัพธ์สุดท้ายจะเป็นยังไง
น่าคิดจริง ๆ ค่ะ เช่น ถ้าหากเรดาร์ได้ถูกพัฒนาขึ้นมาทันเวลา หรือระบบบัญชาการของ อาร์ เอ เอฟ ไม่ได้มีประสิทธิภาพเท่าที่เป็น จนทำให้พ่ายแพ้ในยุทธการที่บริเตน
หรือถ้าหากนักถอดรหัสที่เบรชลีย์พาร์คเกิดแกะรหัสเอนิกมาไม่สำเร็จทำให้ฝูงยูโบ๊ทยังคงสร้างความเสียหายหนักในแอตแลนติกต่อไป จนอังกฤษขาดแคลนทรัพยากรอย่างรุนแรง
อือหือ ประวัติศาสตร์ของสงครามโลกครั้งที่สองในยุโรปที่เราเรียนรู้กันมา อาจจะแตกต่างไปจากปัจจุบันอย่างสิ้นเชิงเลยก็ได้นะคะเนี่ย
เป็นไปได้มากเลยครับ นี่คือสิ่งที่ทำให้การศึกษาประวัติศาสตร์มันน่าสนใจนะ เพราะมันแสดงให้เห็นว่าเหตุการณ์สำคัญแต่ละอย่าง มันเชื่อมโยงกันส่งผลกระทบเป็นลูกโซ่ แล้วการเปลี่ยนแปลงเพียงเล็กน้อยในจุดใดจุดหนึ่ง อาจนำไปสู่ผลลัพธ์ที่แตกต่างกันอย่างมหาศาลได้ในท้ายที่สุด
ค่ะ
เป็นประเด็นที่น่าเก็บไปครุ่นคิดต่อได้เป็นอย่างดีเลยครับ